สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิซู by เจมนะคะ วันนี้พี่มาในลุคเข้าป่าหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้พาไปเข้าป่าแต่ว่าจะพาไปลุยกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ นี่ คันนี้พี่ภูมิใจนำเหนอมากนะคะ เพราะว่าที่สุดแล้วจริงๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยใส่ชุดแต่ง Hamer เข้าไปนะคะ แล้วที่สำคัญคือ Hamer ทั้งคันค่ะเออไม่มีตรงส่วนไหนเลยนะที่ไม่ใช่ของ Hamer เดี๋ยวเราไปเริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะพี่เปลี่ยนกันชนหน้าให้ใหม่ค่ะ เป็น Hamer นะคะ เป็นรุ่นที่แบบราคาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว คันนี้เป็นเหล็กค่ะ หน้าเหล็กนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ มาพร้อมกับหูลากสีแดงแบบนี้นะคะ นี่ ตัวอักษรของ Hamer ค่ะ เป็นสีแดงนะคะ แถมยังมีโลโก้ตัวนี้มาให้ด้วย อุ้ยน่ารัก อันนี้น่ารักมาก เหมาะกับสายแบบดุดันนะคะ เออ นี่ ใครอยากจะให้ลากก็ลากกันไปเลยค่ะ คันนี้ค่ะเห็นไหม เขามีไฟตัดหมอก ไฟหน้า ไฟสูงอะไรพวกนี้คือมาให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าขา นี่ แล้วก็กล้องหน้าค่ะสำหรับ แอทลีท คันนี้ที่เอาไปแปลงเนี่ย เป็นรุ่นตัวท็อป เป็นรุ่น แอทลีท ที่มีกล้องหน้า ซึ่งกล้องหน้าก็อยู่ตรงนี้ค่ะ งานเนียนนะ งานเนียนเห็นไหม ใส่เข้าไปได้พอดีเป๊ะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกคือมันเป็นกันชนแบบ ตรงรุ่นนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่ากันชนแบบตรงรุ่นนะคะ พวกอะไรนะ เซ็นเซอร์ต่างๆ ก็คือให้มาครบเลยนะคะ ลูกค้าขา ตัวนี้ค่ะ เห็นไหม มีโลโก้ของเขาด้วย ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ พี่ใส่เป็นซุ้มล้อเข้าไปให้ด้วยนะคะ ขนาด หก นิ้วแบบนี้เลย คันนี้เอาจริงๆ ถ้าเปลี่ยนล้ออีกสักนิดนึง ยกอีกสักสองนิ้วก็คือเลิศเลยนะ เลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่บันไดข้างเหล็กค่ะ คุณพระ โอ้โห บันไดข้างเหล็กคือสวยมาก คุณพี่ค่ะเขาทำโลโก้ได้แบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เห็นไหม เขามีความลูกเล่นแบบเว้าตรงนี้นะคะ ตรงเสาบีนะคะ แล้วก็แบบทำสัญลักษณ์โลโก้แบบออกมาได้เด่นสุดๆกันไปเลยนะคะ ใช้งานได้จริงเด้อคันนี้เนี่ย คือขึ้นไปเหยียบได้เลยปุ๊บ ไม่หักเว้ย หักไม่ได้ ถ้าหักลูกค้าคือไม่รับรถเลยเด้อ เออ ไม่ได้ไม่ได้นะ อ่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ยังไม่หมด Hamer เพียงแค่นั้นนะคะ ด้านหลังค่ะ ลูกค้าพี่น่ารักมาก จัดมาเลยทั้งคันน่ะ ดูดิ เห็นไหม แล้วก็คันนี้นะคะ เราถอด sport bar ออก แล้วก็ใส่เป็น roll bar เหล็กของ Hamer แบบนี้เลย roll bar เหล็กนะคะ เขามีไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังเห็นไหมทุกคน เขาเก็บงานดีเก็บงานละเอียดมากๆนะคะ เพราะว่าของเก่าที่ตัวรถเดิมมีมาอยู่เนี่ย เขาไม่เปลี่ยนอะไรเลย เขาไม่ไปแบบตัดออกเลยนะคะ สเปครถคือมายังไง เขาก็ยังทำเสริมเข้าไปแบบนั้นนะคะ ยังไม่หมดค่ะ อีกหนึ่งชิ้นที่ขาดไม่ได้ก็คือ กันชนท้ายเหล็กค่ะคุณพี่ใหญ่มาก ของจริงคือนั่งได้สบายเลยนะ นี่เห็นไหม เออนั่งได้ว่ะ นั่งสบายกว่ากันชนท้ายเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่ามันมีความยาวออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคันไหนที่ต่อท้ายแล้วเบรกไม่ทันเนี่ย เตรียมนะ เตรียมเตรียมเตรียมจัดหน้าใหม่ได้เลยนะคะ เออ เตรียมประกอบหน้าใหม่กันไปเลยนะ ลูกค้าค่ะมาดูผลงานใกล้ๆค่ะ ไฟส่องป้ายมีมาให้เห็นไหมเขาไม่ขาดเลยสักจุดหนึ่งนะ จุดสำคัญสำคัญ นี่แถมตัวนี้นะเขาใช้เป็นเพจแบบนี้เห็นไหมลูกเล่นของเขา เข้าใจแล้วว่าทำไม Hamer เขาถึงดังนะคะ นี่ค่ะ ตัวไฟถอยเขาเห็นไหมลูกค้าค่ะ นี่เขาให้มาด้วยนะคะ ตัวลากเขาค่ะ ด้านหลังค่ะ คุณอยากจะเอาไปลากอะไร คุณใช้งานได้จริง คุณลากได้จริงนะคะอ่าไม่ติงนองหน่อยนะ คันนี้คือลากจริง ไม่ติงนองหน่อย <laughs> คันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากพี่พิมพ์ค่ะ พี่พิมพ์เขาจัดให้เลยค่ะ จัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ซื้อสดเด้อไม่เปื่อยเด้อเออ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อไฟแนนซ์นะคะ พิมพ์ก็จัดแบบนี้ให้ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าค่ะไม่ยากเลยนะคะ ใครอยากจะได้แบบคันนี้นะคะ โทรหาพี่เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเปิดภายใน แต่ก่อนจะเปิดภายใน ทุกคนจะต้องกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่ก่อน กดก่อนเร็ว เพราะว่าเราเรามีรถสวยขนาดนี้ไม่กดได้ยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยค่ะ ก่อนเปิดค่ะ อย่างที่บอกคือตัวแอทลีทใช่ไหมคะเขามีปุ่มกดตรงนี้มาให้ เราถือแค่กุญแจไว้ในกระเป๋าสวยๆเลยนะ ทุกคนเราไม่ต้องควักกุญแจ เราเดินมาใกล้ๆแล้วเราก็กดปุ่ม แล้วมันก็จะเปิดรถให้เราเลยแบบนี้เห็นไหมนี่คือภายในของแอทลีทค่ะ เป็นกระบะรุ่นท็อปนะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า กระบะไฮโซนะคะ <laughs> ข้างในคือเก็บงานมาเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ จอมาพร้อมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ให้เบาะหนังมาด้วยนะคะ เป็นสีเอ่อออกส้มๆน้ำตาลเนาะตัดกับสีดำแถมยังไม่หมดแค่นั้นค่ะคุณพี่ขาตัวเบาะนะคะเขามีแบบนี้มาให้ด้วย มีสกรีนมาให้ด้วย มีปักมาให้ด้วย เป็นคำว่าแอทลีทนะคะ เห็นไหมสวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห ไฮโซขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วปะอ่ะกดไลค์กดแชร์กำลังใจพิมพ์ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะใครที่ชอบแนวนี้อยากได้แบบนี้เนี่ยโทรหาพี่แล้วก็มาซื้อกับพี่แล้วก็มาจัดกับพี่ได้เลย วันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วเหรอ?